เข้าสู่โปรแกรมจัดส่งสินค้านะคะ มาเริ่มที่ข้อมูลหลัก ข้อมูลหลักก็จะมีชื่อลูกค้านะคะ ลูกค้าที่เราเปิดบิลนะคะ รถนะคะ รถทะเบียนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเราเองหรือว่ารถร่วมนะคะ ชื่อพนักงานขับรถ เฉพาะที่เป็นรถของคุณเองนะคะ ถ้ารถร่วมไม่ต้องนะคะ อันนี้คือชื่อเจ้าของรถร่วมนะคะ แล้วก็สินค้าที่ขนส่งนะคะ เส้นทางที่จะวิ่งนะคะต้องกำหนดโซนด้วยนะคะ ว่าโซนใกล้โซนไกลนะคะ โซนเส้นไหนเหนือใต้ออกตกนะคะ เพื่อกำหนดของอัตราค่าขนส่ง ซึ่งแต่ละโซนค่าขนส่งก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ หรือว่าอาจจะไม่สนใจเรื่องของ สินค้าว่าสินค้า ค่าขนส่งมันจะมองอยู่สองอย่างรวมกันก็คือเป็นทั้งสินค้านะคะ สินค้าชนิดไหน แล้วก็อยู่โซนอะไรค่าขนส่งก็จะเป็นอีกเรทหนึ่งนะคะ หรืออาจจะไม่สนใจสินค้าเลย ถ้าอยู่โซนนี้เหมาเลยเท่าไหร่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลหลักที่คุณจะต้องบันทึกก่อนนะคะ ถัดมางานประจำวันนะคะ ณ ตอนนี้โปรแกรมมองเรื่องของการจัดรูทเพื่อส่งสินค้าไปตามรูทนะคะ ก็จะดึงข้อมูลนะคะ invoice นะคะ อาจจะจากฝ่ายขายก็ได้ แต่ว่าเป็นการ import invoice เป็นไฟล์ Excel นะคะ เพื่อเอามาวางแผนว่า invoice ของลูกค้าแต่ละราย ลูกค้าแต่ละรายอยู่พื้นที่ไหนบ้าง อยู่โซนไหนบ้างนะคะ ออกตกเหนือใต้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เขาจะได้จัดรูทถูกนะคะ วางแผนเพื่อที่จะปล่อยรถนะคะ เลือกรถเพื่อจะวิ่งแต่ละรูทนะคะ แล้วก็ยืนยันเพื่อรับสินค้าวิ่งงานให้กับลูกค้า แล้วก็ออกเป็นเรื่องของรายงานต่างๆนะคะ อันนี้คือรายงานตอนสิ้นเดือน สอบถามนะคะ สถานะต่างๆของแต่ละขั้นตอนว่าอันไหนที่ทำแล้วไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ คุณจะได้ตรวจสอบเพื่อไม่ให้งานตกหล่นนะคะ มาเริ่มที่แฟ้มข้อมูลหลักก่อนเลย ลูกค้านะคะ ลูกค้าก็คือคนที่เรา บิล หน้า invoice เป็นชื่อลูกค้าอะไร อันนี้เปิ้ลขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นชื่อลูกค้านี้ CPO นะคะ ฐานข้อมูล ลูกค้านี้นะคะ จะออกใน invoice นะคะ ชื่ออะไร แต่ลูกค้ารายนี้ สมมุติว่า CPO บอกว่าให้ไปส่งเซเว่นสาขา1 สาขาสีลม สุขุมวิท ลาดพร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะมีแยกตามแต่ละสาขาอันนั้นก็คือเดี๋ยวจะเป็น ลูกค้าปลายทางอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คือลูกค้าที่ อยู่ในหัว invoice ชื่ออะไรนะคะเอาง่ายๆว่าลูกค้าที่เราจะไปเก็บเงินนะคะอันนี้ ถัดมารถบรรทุกประเภทรถก่อนนะคะกำหนดประเภทรถว่า รถประเภทนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ นะคะเพราะมีเรื่องของ น้ำหนักของสินค้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ทะเบียนรถแยกเป็นท่อนหัวท่อนหางถ้าในกรณีรถของคุณเองอันนี้คุณต้องแยกท่อนหัวท่อนหางอันนี้เป็นยกตัวอย่าง อย่างอันนี้นะคะเป็นทะเบียนรถหมายเลขนี้นะคะสาระสำคัญคือทะเบียนรถที่เหลือเป็นแค่ข้อมูลอ้างอิงนะคะ ถ้าในกรณีเป็นรถร่วมสมมุติถ้าคุณจ้างรถร่วมนะ คุณก็ต้องใส่หมายเลขทะเบียน นะคะ ชื่อบริษัทของรถร่วมชื่ออะไรที่เหลือก็เป็นข้อมูลอ้างอิงเหมือนกันนะคะหลักๆก็คือเป็นทะเบียนรถกับชื่อบริษัทรถร่วมนะคะ พนักงานขับรถอันนี้คือพนักงานของคุณเองนะคะ ประวัติพนักงาน แค่ต้องการ รหัสกับชื่อของพนักงานแค่นั้นนะคะที่เหลือเป็นข้อมูลอ้างอิงเหมือนกัน นะคะ มาเจ้าของรถร่วมเมื่อกี้เปิ้ลบอกแล้วก็คือให้ไประบุว่าเป็นชื่อบริษัทอะไรแล้วก็ ทะเบียนรถอะไรของบริษัทรถร่วมนะคะ สินค้าที่ขนส่งอย่างนี้เป็นยกตัวอย่าง อาจจะต้องระบุด้วยนะว่านะคะว่าสินค้านี้ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันมีผลเรื่องของอัตราค่าขนส่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สถานที่รับส่งสินค้าเหมือนจุดหลักๆของจุดปลายทางอะค่ะต้นทางเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราสตาร์ทจากที่ไหนแต่ปลายทางคุณอาจจะอย่างอันนี้เปิ้ลยกตัวอย่างสีลมวิภาวดี พระราม 4นะคะแต่ถ้าคุณเป็น แต่ละภาคเช่นอาจจะเป็นวิ่งภาคเหนืออย่างนี้ นะคะตะวันออกใต้อย่างเงี้ยอันนี้คือคุณก็แบ่งอย่างนี้ได้เอาว่าปลายทางอะค่ะปลายทางของคุณมันเป็นโซนไหนนะคะ ก็ให้กำหนดตามนั้นนะคะ โอเค ถัดมาเส้นทางก็คือเป็นการผูกต้นทางกับปลายทาง นะคะอย่างอันนี้เปิ้ลยกตัวอย่าง เปิ้ลมีวิ่งสตาร์ทจากเส้นสุขุมวิทเพราะต้นทางของเปิ้ลคือสุขุมวิทนะคะปลายทางไปที่ไหน อย่างถ้าสมมติคุณบอกว่าต้นทางของคุณกรุงเทพปลายทางเป็น เชียงใหม่ หรือต้นทางเป็นกรุงเทพปลายทางเป็นอุบลอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ จุดต้นทางที่รับสินค้าก็คือกรุงเทพอย่างเงี้ยเปิ้ล คุณต้องระบุว่า ต้นทางที่คุณรับของอะค่ะต้นทางที่สตาร์ทรถเนี่ย location อยู่ที่ latitude longitude ที่เท่าไหร่นะคะคุณสามารถ search จาก Google แชร์หรือ Copy ลิงก์มาใส่ที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลเอาง่ายๆว่าเปิ้ลจะต้องรู้ location ของต้นทาง location ของปลายทางนะคะ ถัดมาเปิ้ลต้องมากำหนดว่า เปิ้ลมีวิ่งโซนไหนบ้างนะคะ โซนอย่างเมื่อกี้เปิ้ลยกตัวอย่างเปิ้ลมีสุขุมวิทไปสีลมนะคะ จากสุขุมวิทไปสีลมมันผ่าน หลายถนนนะคะคือคุณอาจจะต้องมีแยกเป็นโซนเพื่อ คิดค่าขนส่งนะคะอย่างนี้เปิ้ลยกตัวอย่างว่าโซน A โซน A ของเปิ้ลคือ0ถึง5กิโลอันเนี้ยเรียกว่าโซน A นะคะมันมีผลเกี่ยวกับค่าขนส่งนะคะทั้งสินค้าและโซนเกี่ยวกับค่าขนส่ง อันนี้เปิ้ลยกตัวอย่างว่าโซน A ของเปิ้ลก็คือจากจุดต้นทางตรงเนี้ยจากสุขุมวิทเนี่ยไม่เกิน5กิโลมองว่าเป็นโซน A 5กิโลขึ้นไปไม่เกิน10คือโซน B อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ มากกว่า10ไม่เกิน80คือโซน C อย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือคุณกำหนดเองอันนี้คือเรื่องของโซนนะคะเสร็จแล้ว เปิ้ลต้องมาระบุด้วยอย่างเมื่อกี้เปิ้ลยกตัวอย่างว่า ลูกค้าของเปิ้ลคือ CPO หัวใบแจ้งหนี้คือ CPO ที่เปิ้ลจะเอาสินค้าไปส่งอันในนามบริษัท CPO แต่ว่าเปิ้ลเอาสินค้าไปส่งที่เซเว่นแต่ละสาขา เห็นไหมคะอันนี้เปิ้ลยกตัวอย่างมีสีลมมีพระรามสี่ก็แล้วแต่ปลายทางของคุณคืออะไรแต่ว่า ปลายทางเปิ้ลจะต้องรู้ location เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปส่งลูกค้าปลายทางที่ไหนต้องรู้ location ด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนของ location เปิ้ลต้องรู้ต้นทางและปลายทาง ทั้งหมดนะคะที่เราจะไปส่งนะคะ ไม่งั้นโปรแกรมก็จะไม่รู้ว่า จากจุดต้นทางไปถึงปลายทางมันอยู่โซนไหน นะคะอย่างที่เปิ้ลบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของค่าขนส่งเพราะฉะนั้น ทุกจุดที่คุณจะเอาของไปส่งจะต้องมี location เพื่อรู้ว่าอยู่โซนไหน เพื่อคำนวณค่าขนส่งถูกนะคะ ถัดมาค่าขนส่ง ค่าขนส่งเห็นไหมคะมีโซนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเปิ้ลบอกว่า0-5 กิโล นะคะอยู่โซนไหน 5 กิโลขึ้นไปถึง 10 อยู่โซน B 10 ถึง 15 แล้วก็ไปก็คือโซน C นะคะ ถ้าสินค้ารายการนี้นะคะ ถ้าอยู่โซน A เปิ้ลคิดตามน้ำหนักกี่บาท อย่างนี้เปิ้ลยกตัวอย่าง 5 บาทต่อกิโล เฉพาะสินค้า รหัสนี้ ถ้าอยู่โซน B 6 บาทต่อกิโล แต่ถ้าเป็นสินค้าอีกรายการหนึ่งสมมุตินะคะอาจจะเป็น002เป็นสินค้าอะไรก็แล้วแต่อีกรหัสหนึ่งค่าขนส่งคุณอาจจะถ้าโซน A อาจจะไม่ใช่ 5 บาทแล้วอาจจะเป็น 10 บาทก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับสินค้าขึ้นอยู่กับว่าคุณไปส่งที่โซนไหนค่าขนส่งก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้คือมองเงื่อนไขสินค้าและโซน นะคะ ค่าขนส่งแบบไม่สนใจเรื่องสินค้าเลย แต่ยังสนใจโซนอยู่นะคะแบบอันนี้แบบอาจจะเหมาคันเลยว่า ถ้าเลือกเมื่อไหร่ที่คุณเลือกรถประเภทนี้ แล้ววิ่งโซน A ก็คือไม่เกิน 5 กิโลคุณเหมาคันเลยคือ 5,000 นะคะ ถ้าเป็นโซน B อ่ะ 6,000 อันนี้คือตามตัวอย่างนะคะ ตัวเลขค่าขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยคือคุณกำหนดเองนะคะ อันนี้คือดูตามประเภทรถแล้วเหมาเลยว่าแต่ละโซนคือคุณคิดเหมาเท่าไหร่นะคะ มางานประจำวันบ้าง นะคะ จะเริ่มของการ วางแผนและจัดรถเอาของขึ้นรถเพื่อไป ส่งให้ลูกค้านะคะ มาที่หัวข้อนี้เลยรับข้อมูลจากการส่งสินค้า อันนี้เป็นการดึงข้อมูลจากไฟล์ Excel นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขออนุญาตเปิดให้ดูตัวอย่างไฟล์ Excel นิดนึง ตัวนี้ เปิ้ลจะต้องได้ไฟล์ Excel 1 ที่จะต้องมีใน format Excel คือหมายเลขเอกสาร วันที่ตามบิล เวลาที่คุณจะปล่อยรถนะคะ แล้วก็อันนี้คือรหัสลูกค้านี่เป็นต้นนะคะ อันนี้แค่เป็นตัวอย่าง format เฉยๆนะคะ ลูกค้านี้คือ <coughs> ขอโทษค่ะ CPO นี้เป็นตัวอย่างนะคะ ในหัวใบแจ้งหนี้ ปลายทางก็คือแต่ละสาขาที่ไหน นะคะ แล้วก็รหัสสินค้าจำนวนสินค้าที่เราจะ เอาขึ้นรถนะคะ ที่อยู่ตาม invoice นะคะ ขอกลับมาที่ ตัวโปรแกรม ดึงไฟล์ Excel ขึ้นมาค่ะ นั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีไฟล์ Excel แล้วนะ คุณก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ต้องการยืนยันตอบ yes ไป ต้นทางก็คือสุขุมวิท นะคะ ยืนยัน นะคะ แค่นี้ อันนี้คือดึงไฟล์ Excel มาแล้ว คุณจะสามารถตรวจสอบได้ว่า เอ๊ะ เมื่อสักครู่นี้ Excel ถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็ทำใหม่แค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือหัวข้อตรวจสอบ เปิ้ลจะขอข้ามหัวข้อนี้ไป มาเรื่องของการวางแผนเลย นะคะ จุดต้นทางของเปิ้ลก็คือสุขุมวิทนะคะ รถออกกี่โมง สมมุติเปิ้ลบอกว่า 4 โมงเย็น เส้นทางที่วิ่ง <coughs> สุขุมวิทสีลม นะคะ โปรแกรมจะดึง invoice เฉพาะที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่เส้นนี้ โปรแกรมรู้ได้ยังไงนะคะ โปรแกรมรู้เพราะว่าปลายทางคุณเห็นไหมคะ ลูกค้าปลายทางตรงนี้ เราถูกกำหนด location ไว้แล้วว่าลูกค้าปลายทางตรงนี้อยู่โซนไหน นะคะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมจะรู้อยู่แล้วนะคะ คุณก็แค่เลือกว่าคุณจะเอา invoice หมายเลขไหน ขึ้นรถ ก็คือเอาสินค้าขึ้นรถอะค่ะง่ายๆ เปิ้ลก็เลือกเลยแบบนี้เป็นต้น นะคะดูจากตัวอย่างเปิ้ลนะคะ เปิ้ลบอกว่าสินค้าตัวนี้มัน over มากเลย บิลใบนี้ สินค้ารวมน้ำหนักประมาณ 77,000 ซึ่งรถคันหนึ่งอาจจะน้ำหนักไม่ถึงนะคะ โปรแกรมเขาก็จะเตือนขึ้นมาว่าน้ำหนักของสินค้าที่คุณเลือกมาใน invoice ใบนี้น้ำหนักมันเกินนะ คุณยอมรับได้ไหม นะคะ ถ้าคุณยอมรับได้คุณก็กดโอเคไป ถ้าคุณยอมรับไม่ได้คุณก็จะต้องแจ้งแล้ว แต่จริงๆความเป็นจริง invoice มันไม่น่าจะเกินขนาดนี้นะคะ อันนี้เปิ้ลแค่แจ้งให้ทราบว่าโปรแกรมเขาเตือนให้นะคะ ถัดมาพอเปิ้ลเลือก invoice เสร็จปุ๊บนะคะ เปิ้ลก็ต้องไปเลือกว่าเปิ้ลจะใช้รถประเภทไหน ยังไม่ใช่ทะเบียนรถนะ แค่ประเภทรถ คุณก็จะต้องรู้ว่า อ๋อ โอเค น้ำหนักประมาณเนี้ย รถประเภทไหนที่วิ่งนะคะ อันนี้คือคุณเลือกเองนะคะ เปิ้ลเลือกขึ้นมาแบบนี้ โปรแกรมก็จะคำนวณคร่าวๆว่า ต้นทุนต่ำสุด หรือว่า ต้นทุนที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับDO หมายเลขเนี้ย ค่าขนส่งจะอยู่ที่เท่าไหร่เห็นไหมคะ ถ้าคุณคิดเป็นรายชิ้น สินค้าเป็นรายชิ้น โปรแกรมจะมองว่าคุณจะต้องอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 10,000 ค่าขนส่ง แต่ถ้าคุณเหมาคันก็คือ 5,000 อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะ แต่ว่าโปรแกรมมันแค่แนะนำนะคะ หลังจากนั้นพอเปิ้ล เลือกประเภทรถเรียบร้อยแล้ว เปิ้ลก็ save นะคะ ใน 1 DO คุณสามารถเลือกได้มากกว่า 1 invoice แล้วแต่คุณก็ลองดูว่า invoice ที่คุณเลือกมาน้ำหนักรวมมันเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ อ่ะเปิ้ล save นะคะ เขาก็จะมีรายงานออกมาอย่างสมมุติว่าเปิ้ลทำเมื่อสักครู่นี้ นะคะอ่ะอันนี้เป็นต้นนะคะ คือ DO หมายเลขนี้นะคะ ยังไม่รู้ทะเบียนรถนะคะ รู้แค่ประเภทรถแล้วก็ปลายทางของลูกค้าชื่ออะไรนะคะสินค้ากี่ชิ้น น้ำหนักรวมทั้งหมดเท่าไหร่ <coughs> นะคะ โอเค ถัดมาพอเปิ้ลวางแผนเสร็จแล้วเปิ้ลก็เตรียมจัดรถเลย เมื่อสักครู่ยังไม่รู้เบอร์รถ แต่อันเนี้ย จะต้องเลือกรถแล้ว ไปที่หัวข้อบันทึกการจัดรถ นะคะDO หมายเลขที่เปิ้ลทำเมื่อสักครู่คือหมายเลข 8 เห็นไหมคะ วันที่ 16 เดือน 10 ที่เปิ้ลทำอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็ต้องมาเลือกรถแล้วว่าDO <coughs> หมายเลขนี้จะเป็นรถคันไหนที่วิ่งไปนะคะ กด F1 นะคะ เลือกรถทะเบียนคันนั้นขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นรถคุณหรือรถร่วมหรือนะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างนี้เป็นยกตัวอย่างเป็นรถของเราเองนะคะ เสร็จแล้วก็เซฟ มาดูรายงาน การจัดรถวันนี้เลย นะคะ มี DO หมายเลขนี้นะ สินค้ากี่ชิ้น นะ เป็นประเภทรถแบบไหน รถทะเบียนคันไหนที่วิ่ง นะคะ <coughs> โอเค พอเปิ้ล จัดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมี DO เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาของขึ้นรถ แล้วบันทึกยืนยันการรับงานของรถแต่ละคันที่เปิ้ลเลือกมาสักครู่นี้นะคะ วันที่ 16 เดือน 10 คุณดูรายการที่ 4 ที่เปิ้ลทำนะคะ DO หมายเลข 008 รถทะเบียนคันนี้ที่เปิ้ลเลือกนะคะ ค่าขนส่งตอนนี้ โปรแกรมจะถามแล้วคุณจะคิดเป็นรายชิ้นไหมก็คือ 10,000 หรือคุณจะเหมาเที่ยวสมมุตินะเหมาเที่ยวคือ 5,000 ก็แล้วแต่ นะคะยืนยันก็คือเป็นการยืนยันว่ารถคันนี้รับงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่าเปิ้ลบอกว่า ยืนยันแล้วกันนะเซฟ เพราะฉะนั้นโฟลว์งานจริงๆจะมีอยู่ประมาณนี้ ที่เหลือจะเป็นเรื่องของรายงานนะคะเปิ้ลขออนุญาตมาดูรายงานแรกเลยคือรายงานออก DO เอาวันนี้แหละ นะคะ DO หมายเลขนี้นะคะอ้างถึง invoice หมายเลขอะไร ก็ที่เราดึง invoice นี้เป็นของลูกค้าปลายทางชื่ออะไร อยู่โซนไหน นะคะสินค้ากี่ชิ้นน้ำหนักเท่าไหร่ว่าไปนะคะอันนี้คือ DO ถัดมารายงานการขนส่งวันนี้ นะคะ ก็เป็นคล้ายๆกับรายงานเมื่อสักครู่แหละนะคะ รายงานค่าขนส่งประจำวัน อันนี้จะเป็นเรื่องของรายได้แล้ว <coughs> ขอโทษค่ะเป็นเรื่องของค่าขนส่ง นะคะเดี๋ยวเปิ้ลขอกลับไปดู รายงานค่าขนส่งแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกดูตามอะไรตามประเภทรถตามเส้นทางหรือตามเจ้าของรถคือกรณีถ้าคุณ จ้างรถร่วมสมมติเปิ้ลดูตามจ้างรถร่วมแล้วกัน นะคะ จ้างรถร่วมคุณจ้างบริษัทอะไรนะคะ DO หมายเลขอะไรทะเบียนรถนะคะ แล้วก็ สินค้าจำนวนกี่ชิ้นน้ำหนักเท่าไหร่ค่าขนส่งเท่าไหร่ นะคะ อันนี้คือรายงานแต่ละวันนะคะรายงานตอนสิ้นเดือนก็คือสรุปในแต่ละเดือนก็คล้ายๆแต่ละวันจะสรุปเป็นทั้งเดือนเบิ้ลขออนุญาตไปที่สอบถามเลย รายการ invoice ใบส่งของที่ยังไม่ได้ออก DO ความหมายก็คือเปิ้ลมีการดึง format Excel invoice มาแล้ว แต่เปิ้ลไม่ได้เข้าขั้นตอน 3 ตัวนี้ ที่เปิ้ลไฮไลท์อยู่ตรงนี้ เปิ้ลยังไม่มีการวางแผน แต่ดึง invoice มาแล้ว คุณก็ไปดูที่หัวข้อนี้ โปรแกรมมันก็จะโชว์มาเลยว่า invoice หมายเลขพวกนี้คือคุณดึงมาแล้วนะ แต่คุณยังไม่ได้วางแผนการจัดรถเลย คุณก็สามารถตรวจสอบงานอันไหนที่จะตกหล่นนะคะ คุณดูได้จากหัวข้อพวกนี้ คุณมี DO แล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นรถนะ DO มาดูขั้นตอนตรงนี้นะคะ มีวางแผนแล้วออก DO คุณมี DO จริง คือคุณวางแผนประเภทรถแล้ว แต่คุณยังไม่ได้เลือกรถเนี่ยหัวข้อนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามี DO หมายเลขไหนบ้างนะคะ ที่คุณยังไม่ได้เลือกทะเบียนรถ งานยังค้างอยู่อะค่ะง่ายๆนะคะ ถัดมาสอบถามสถานะ invoice นะคะอันนี้กันโอเคอ่ะ invoice หมายเลขนี้นะคะ เปิด DO หรือยัง ขนส่งวันไหนนะคะ ประมาณนี้ สอบถามสถานะของ DO DO หมายเลขนี้นะคะ ส่งตอน 16 นาฬิกา รถคันไหนนะคะ